ขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความระลึกรู้การหายใจเข้าออกของตัวเองให้ต่อเนื่องกัน ตามความเป็นจริงเราต้องพยายามสร้างความรู้ตัว ให้ได้ทุกอิริยาบถจนรู้เท่าทันจิตรู้ลักษณะของจิต รู้ลักษณะอาการของความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิต ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกอิริยาบถ ใหม่ๆเราก็ต้องวางภาระหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่าง หมั่นสังเกตน้อมเข้าไปรู้ในกายของเรา การเกิดของจิตนั้นเขาก็มีอยู่แล้วจิตของเราเดี๋ยวเขาคิดไปเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้างบางทีก็อาการของความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตซึ่งเขามีมาตั้งนาน จึงเรียกว่าอาการของขันธ์ห้า จิตที่คิดปรุงแต่งส่งออกไปเรียกว่าสมุทัยหรือว่าเข้าหลักของอริยสัจสี่ ทุกคนก็ฝักใฝ่ทุกคนก็สนใจ แต่กำลังสติมีน้อย เราต้องพยายามสร้างความระลึกรู้ตัวให้ต่อเนื่อง ถ้าความระลึกพลั้งเผลอเราก็ระลึกขึ้นมาใหม่ระลึกรู้ รู้ไม่ทันเราก็รู้จักควบคุมจิตของเรา จิตของทุกคนก็ฝักใฝ่ในบท หมั่นสนใจหมั่นฝักใฝ่ปรารถนาที่จะดับทุกข์ปรารถนาที่จะหลุดพ้น แต่ถ้าเป็นความอยาก ที่จะหลุดพ้นอยากที่จะรู้ธรรมอยากที่จะเห็นเป็นความอยากที่เกิดจากตัวจิตหรือเกิดจากขันธ์ห้ามาปรุงแต่งจิตให้ ดับให้ควบคุม จนกว่าเราจะคลายจิตออกจากความคิดของเราได้นั่นแหละเราก็จะมองเห็นทาง จิตก็จะโล่งกายก็จะเบา ความรู้ตัวก็จะตามทำความเข้าใจ อาการของความคิดได้เด่นชัด ขณะเราทำความเข้าใจ เราก็ต้องรู้ว่านิวรณ์ธรรมต่างๆมาครอบงำจิตของเราเอาไว้ไหม จิตของเราเกิดความกำหนัดยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงกำหนัดในเรื่องของราคะขณะปัจจุบันนี้แหละเราก็รู้จักดับจิตของเรามีความอาฆาตพยาบาทเราก็รู้จักให้อภัยทานอโหสิกรรมมองโลกในทางที่ดี ความระลึกรู้ตัวของเราพลั้งเผลอเราก็พยายามสร้างขึ้นมาพลั้งเผลอเราก็สร้างขึ้นมาใหม่เพียงแค่การสร้างความระลึกรู้ตัวให้ต่อเนื่อง พวกเราก็ยังทำไม่เกิดความเคยชิน แม้แต่ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกซึ่งเราก็หายใจมาตั้งแต่เกิด ส่วนมากจะไปเอาตั้งแต่ผลอยากจะได้ตั้งแต่รับความสงบอยากจะรู้ตั้งแต่ธรรมอยากจะเห็นตั้งแต่ธรรม แต่ไม่ได้สร้างผู้รู้ไม่ได้สร้างความระลึกรู้ตัวให้ต่อเนื่อง ปัญญาของทุกคนนั้นมีเต็มเปี่ยมปัญญาโลกีปัญญาในทางโลก ปัญญาในทางโลกถึงจะฝักใฝ่ในธรรมมันก็ยังเป็นธรรมโลกีอยู่ดีๆ จิตยังไม่ได้คลายออกจากสมมุติหรือว่าคลายออกจากขันธ์ห้า ทำอย่างไรเราต้องจะให้จิตของเราคลายออกเราต้องหมั่นสร้างความรู้ตัวรู้ตัวแล้วก็รู้ให้ทันจิต รู้ให้ทันอาการของความคิดขณะเขาเริ่มก่อตัว เขาก่อตัวอย่างไรขณะเขาก่อตัวจิตเราจะเคลื่อนเข้าไปรวมเอง ถ้าเรารู้ทันตรงนั้นปุ๊บจิตมันจะดีดตัวออกจากความคิดแล้วมันก็จะง่าย นั่นแหละสัมมาทิฏฐิเปิดทางทันที ความรู้ตัวก็จะตามทำความเข้าใจตามดูเห็นการเกิดการดับของความคิดซึ่งเรียกว่าเห็นสภาวะธรรม รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความว่างเปล่าก็เข้ามาปรากฏเรื่องเก่าหายไปเรื่องใหม่เข้ามาบางทีจิตของเราก็เข้าไปผสมโรงซึ่งเรียกว่าไปรวม เป็นตัวเดียวกันเราต้องสังเกตจนเขาแยกออกจากกันให้ได้ ถ้าเขาแยกออกจากกันได้เมื่อไหร่เราก็จะมองเห็นอะไรชัดเจน รู้สมมุติชัดเจนรู้วิมุตติชัดเจน รู้อัตตารู้อนัตตารู้การเกิดการดับของขันธ์ห้าเรื่องอะไรที่มันเกิด อย่าไปนึกไปคิดเอาเด็ดขาดการได้ศึกษาการได้เรียนการได้อ่านการได้ฟังทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม แต่การโน้มเข้าไปทำความเข้าใจตรงนี้ต้องทำให้ต่อเนื่อง สติปัญญาของเราจะมีมากมายถึงขนาดไหน อาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติ แต่ยัง ไม่ถูกต้องในระดับของหลักธรรมจริงๆในระดับของหลักธรรมเราต้องน้อมเข้าไปดูรู้เห็นตั้งแต่การเกิด การร่วมการแยกการคลายการทำทำความเข้าใจ ให้เห็นตั้งแต่แรก แล้วก็ทำความเข้าใจให้ได้ทุกเรื่อง กายของเราทำหน้าที่อย่างไรตาก็ทำหน้าที่ดูหูก็ทำหน้าที่ฟัง ภาษาธรรมะสักแต่ว่าดูเป็นลักษณะอย่างไรสักแต่ว่าฟังเป็นลักษณะอย่างไร สักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟัง ยืนเดินนั่งนอน ให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ ถ้าเรามีสติคอยสังเกตคอยวิเคราะห์คอยตรวจตา ใหม่ๆกำลังสติความระลึกรู้ของเรามันน้อย กำลังจิตกำลังขันธ์ห้าหรือว่าความคิดเขามันมาก มันถึงส่งออกไปข้างนอกถึงรู้ไม่ทันรู้ทันก็เมื่อเขาเกิดไปได้ครึ่ง ได้ปลายเหตุ เราต้องรู้จักควบคุมควบคุมกายอินทรีย์ของเราควบคุมวาจาแล้วก็ควบคุมใจ รู้จักวิเคราะห์หาเหตุหาผล อดพูดแล้วก็อดคิดแล้วก็สังเกตดูความคิด แล้วเขาเกิดอย่างไร ทุกเรื่องในชีวิตไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้คิดไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้พูดไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ทำถ้าเราเข้าใจภายในแยกแยะภายในแล้วยิ่งจะสนุก จิตของเราพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหนบ้างเราก็รู้ จิตของเราส่งออกไปภายนอกเราก็รู้ สติมีความรู้ตัวรู้กายรู้จิตได้ทัน กิเลสเป็นกุศลหรือว่าอกุศลมันก็จะรู้หมดกิเลสหยาบหรือว่ากิเลสละเอียดก็จะรู้หมดขอให้เราสร้างผู้รู้ว่าสร้างความระลึกรู้ให้ต่อเนื่องให้ได้ พยายามกันไม่ว่าอยู่ในอริยบทไหน เวลาจะรับประทานอาหารก็เหมือนกันรู้จักกับประมาณรู้จักพิเคราะห์พิจารณา กายของเราหิวจิตของเราจะปรุงแต่งความอยากได้เร็วได้ไว เราก็ต้องพยายามดับความอยากมันก็เกิดที่ฐานของจิตนั่นแหละฐานของจิตมันอยู่ตรงไหนก็อยู่ที่หัวใจของเรานั่นแหละอยู่กลางใจของเรานั่นแหละ ถ้ากำลังสติของเราไม่ชัดเจนเขาก็จะไม่เผยตัวออกมาให้เห็นเราเห็นชัดถ้ากำลังสติของเราชัดเจน จิตก็จะเผยตัวออกมา จิตนี่ก็แปลก ถ้าเราไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดไม่ได้ขัดไม่ได้เกาเขาก็จะปิดบังอำพรางตัวเองเหมือนกันเพราะว่าเขายังเป็นทาสของอารมณ์ทาสของกิเลส เพราะว่าเขาอยู่กับอารมณ์อยู่กับกิเลสอยู่กับขันธ์ห้ามาไม่รู้ว่ากี่กัปกี่กัป เราจะไปจับเขาแยกแค่นาทีสองนาทีมันเป็นไปไม่ได้เราต้องหมั่นสังเกตหมั่นวิเคราะห์แล้วก็หมั่นสร้างอานิสงส์สร้างบารมี ความเสียสละของเราเต็มเปี่ยมหรือไม่เรามีสัจจะกับตัวเองหรือเปล่า เรามีพรหมมีหารมีความเมตตาไหมเรารู้จักสำรวมกายอินทรีย์ของเราไหม วาจาของเราเรารู้จักควบคุม ใจของเราก็รู้จักควบคุม จนกว่าจะสังเกตได้รู้ได้ ทำความเข้าใจได้นั่นแหละจะถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วได้ไว อยู่คนเดียวก็หมั่นสังเกตเราอยู่หลายคนแล้วก็หมั่นสังเกตเรา หมั่นพร่ำสอนตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเขาได้พร่ำสอนอะไรผิดอะไรถูกเรารู้ไม่ทันเราดับเราวางแก้ไขอยู่ปัจจุบัน เราก็จะรู้เท่าทัน มันพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่ผิดพลาดเราก็แก้ไขใหม่ ต้องพยายามกันนะที่ช่วยกัน ช่วยกันข้างนอกเราก็ช่วยกันข้างในแล้วก็วิเคราะห์จิตของเรา ช่วงนี้ก็ฝนฟ้ากำลังจะตกก็คงจะเริ่มตกเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างอากาศก็เริ่มเย็นเข้ามาแล้วก็ทำใจของเราให้สบายทำกายของเราให้สบายไม่ว่าพระว่าชีว่าโยมก็ หลวงพ่อก็ขอบใจทุกคนที่มีความสมัครสมานสามัคคีมีก็อะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่าไปอาฆาติอย่าไปเพ่งโทษอย่าไปว่ากัน มันไม่ใช่หนทางที่จะดับทุกข์ หนทางที่จะดับทุกข์ได้เราต้องแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง มีความเสียสละกับหมู่กับคณะ มีความอดทน ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วก็ยกตนข่มท่าน มีอคติมีมลทินยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะนะกิเลส ขณะที่ไม่ได้มาเจริญสตินี้ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่พอมาเจริญสติมาน้อมมาทำความเข้าใจกิเลสมันก็ยิ่งผุดขึ้นมาให้เห็น ตัวละเอียดละเอียดก็ยิ่งผุดขึ้นมาให้เห็นยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำความเข้าใจ เมื่อจิตยอมรับความเป็นจริงแล้วค่อยละออกไปไม่ใช่ว่าฝึกแค่วันสองวันมันจะกร่อนออกไปเลยทีเดียวมันไม่ใช่ เราก็ต้องขัดเกลาไปเรื่อยๆมันเกิดเมื่อไหร่เราก็รู้จักดับรู้จักละเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เราก็ดับเดี๋ยวนี้ มันเกิดเมื่อไหร่เราก็ละแล้วก็ทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม มันเกิดความอยากความตนีเหนียวแน่นเราก็พยายามละความอยากความตนีเหนียวแน่น ด้วยการบริจาคด้วยการให้ ให้ระดับของสมมุติแล้วก็ให้ระดับของวิมุตติคือให้อภัยทาน ให้อโหสิกรรม มองโลกในทางที่ดีแล้วก็รู้จักจุดฐาน ทานความคิดทานอารมณ์ถ้าเรายังแยกไม่ได้ตามดูไม่ได้เราก็รู้เราก็คงจะเอาเอาตรงนั้นออกไม่ได้ เราต้องให้รู้ให้จิตของเราคลายออกจากความคิดให้ให้ได้เสียก่อน กำลังสติของเราตามทำความเข้าใจให้ได้เสียก่อนจิตของเราจะเกิดความเบื่อหน่ายเองนั่นแหละ การเกิดก็เป็นทุกข์การเข้าไปร่วมเข้าไปยินดีกับอารมณ์ต่างๆเขาก็เป็นทุกข์ เราต้องพยายามหมดนะ